ในหน้าหนึ่งสองหกนะคะ
หนึ่งสองหก
หนึ่งสองหก
เจอได้
ค่ะพี่น้องพร้อมแล้วเราจะมีโอกาสได้ร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะเราจะทักทายคนข้างๆของเราผ่านบทเพลงนี้ด้วยกันเนาะ ฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้า
สองมัน
ฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้า ฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้า ภายในคุณ ราศีของพระเป็นเจ้า ฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้า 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 ฉันรักคุณภายในคุณ ราศีของพระเป็นเจ้า ฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้า เอเมนค่ะเพลงต่อไปนะคะเป็นเพลงบทที่หนึ่งสองเก้า ลึกและกว้างนะคะความรักของพระเจ้านั้นเป็นความรักที่ลึกเป็นความรักที่กว้างนะคะ เรามาร้องเพลงนี้ด้วยกันลึกและกว้าง จริงแล้วมันจะมีห้าท่อนนะคะ ลึกและกว้าง ลึกและกว้างความรักของพระเยซูลึกและกว้าง ลึกและกว้าง ลึกและกว้างความรักของพระเยซูลึกและกว้าง ลึกและกว้าง ลึกและกว้างความรักของพระเยซูลึกและกว้าง ลึกและกว้าง ลึกและกว้างความรักของพระเยซู ลึกและกว้าง เอเมนฮาเลลูยา เอเมนขออีกเพลงหนึ่งนะคะหนึ่งห้าสามนะคะให้ผู้ที่พระเจ้าทรงไถ่ไว้ หนึ่งห้าสาม พี่น้องอยากฟังเพลงไหนก็เสนอได้นะคะ ให้ผู้ที่พระเจ้าทรงไถ่ไว้ร้องว่า
เพลงอะไรครับ ให้ผู้ที่พระเจ้าทรงไถ่ไว้
ให้ผู้ที่พระเจ้าทรงไถ่ไว้ร้องว่าหน้าหนึ่งห้าสาม ให้ผู้ที่พระเจ้าทรงไถ่ไว้ร้องว่า ให้ผู้ที่พระเจ้าทรงไถ่ไว้ร้องว่า ให้ผู้ที่พระเจ้าทรงไถ่ไว้ร้องว่าฉันเป็นไทยฉันเป็นไทยฉันพระเจ้า ให้ผู้ที่พระเจ้าทรงไถ่ไว้ร้องว่า ให้ผู้ที่พระเจ้าทรงไถ่ไว้ร้องว่า ให้ผู้ที่พระเจ้าทรงไถ่ไว้ร้องว่าฉันเป็นไทยฉันเป็นไทยสรรเสริญพระเจ้า เอเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าค่ะพี่น้องที่รักคะ ขอบคุณพระเจ้าเนาะที่เรามีโอกาสได้มานมัสการที่บ้าน ผู้ปกครองราวันในวันนี้นะคะพี่น้องมีความชื่นชมยินดีเอเมนไหมคะ ค่ะ ค่ะมีพี่น้องท่านไหนที่อยากจะขอบคุณพระเจ้าสักเรื่องไหมคะ ค่ะข้าพเจ้าอยากขอบคุณพระเจ้าเนาะอ่าคือ ตั้งแต่อาทิตย์หน้าเนาะอาจารย์เขาจะมีโอกาสได้สอนสอนพระคัมภีร์นะคะได้เรียนพระคัมภีร์ข้าพเจ้าก็มีโอกาสได้ซื้อ อ่าพระคัมภีร์ ส่วนตัวมาเล่มหนึ่งนะขอบคุณพระเจ้าซึ่งในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะค่ะพี่น้องท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อไว้เป็นของตัวเองนะคะก็สามารถที่สั่งซื้อได้จริงๆแล้วพระคัมภีร์เล่มนี้จะเหลืออยู่แค่แปดเล่มนะคะแต่ไม่รู้ตอนนี้หมดหรือยังค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าข้าพเจ้าเตรียมพระคัมภีร์เพื่อที่จะมาเรียนในวันพุธนะคะทุกวันพุธนะคะพี่น้องเราจะมีโอกาสได้ไปเรียนพระคัมภีร์ด้วยกันซึ่งอาจารย์ท็อปจะสอนในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะคะ อยากให้พี่น้องได้สละเวลาเนาะที่เราจะไปศึกษาวจนะของพระเจ้าด้วยกัน นะคะ ค่ะมาเข้าสู่โปรแกรมนะคะ บทเชิญชวนนมัสการพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบแปดข้อยี่สิบสี่นะคะได้กล่าวไว้อย่างนี้ว่า นี่คือวันที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างให้เราชื่นชมยินดีและเปรมปรีนะ เอเมนขอบคุณพระเจ้าให้เรามานมัสการพระเจ้าสักเพลงหนึ่งใน บทเพลงบทที่ สี่สิบเอ็ด เพลงนมัสการบทที่สี่สิบเอ็ด